โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ บ้านโนนสำราญ หมู่ที่ 10 ตำบลคอแลน อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการเสริมสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ ให้แก่ประชาชนในชุมชน โดยใช้กลไกการบริหารจัดการกองทุนชุมชนอย่างมีส่วนร่วม เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเอง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีคณะกรรมการจำนวน 9 คน โดยมีนายอาคมสังครินทร์เป็นประธานกลุ่ม มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน 65 คน ได้รับการสนับสนุนเงินทุนโครงการกขคจ จำนวน 280,000 บาท ปัจจุบันมีเงินทุนทั้งสิ้น 350,000 บาท เพื่อนำมาใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการปล่อยตู้ยืมให้แก่สมาชิกตามระเบียบของโครงการ การดำเนินงานของกลุ่มเป็นไปด้วยความโปร่งใส มีการประชุมสมาชิกอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพิจารณาการปล่อยเงินกู้ ติดตามการใช้เงิน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การประกอบอาชีพ สมาชิกได้นำเงินกู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพ เช่น การเกษตร การเลี้ยงสัตว์ การค้าขาย และอาชีพเสริมต่างๆ ตามศักยภาพของแต่ละครัวเรือน ผลจากการดำเนินงานพบว่า สมาชิกสามารถนำเงินกู้ไปต่อยอดสร้างรายได้ ลดภาระหนี้นอกระบบ มีรายได้เพิ่มขึ้น และมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจในระดับครัวเรือนมากยิ่งขึ้น นอกนี้ยังส่งเสริมความสามัคคี ความรับผิดชอบ และการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน มีการติดตามจากคณะกรรมการ รวมถึงพัฒนากรประจำตำบล โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ บ้านโนนสำราญ จึงถือเป็นตัวอย่างของการบริหารจัดการกองทุนชุมชนที่เข้มแข็ง สามารถช่วยแก้ไขปัญหาความยากจนได้อย่างเป็นรูปธรรม และเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนอย่างยั่งยืน